นี่คือเรื่องราวที่น่าสะพรึงกลัวที่แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านตับได้เผชิญเมื่อไม่นานมานี้ภายในระยะเวลาเพียง 30 วันดร.อูจงเฉียนจากโรงพยาบาลซินฮุยซินไต้หวัน ต้องรับมือกับผู้ป่วยมะเร็งตับถึง 3 รายรวด และที่น่าตกใจคือทั้งหมดมีจุดร่วมกันอย่างน่าประหลาดใจ คุณคิดว่ามันคืออะไร อย่าลืมอ่านต่อเพื่อค้นหาคำตอบและอาจมีบางสิ่งที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน เรื่องนี้เริ่มขึ้นเมื่อผู้ป่วยรายล่าสุดเข้ามารับการตรวจเนื่องจากปวดท้องน้อย ผลอัลตราซาวด์เบื้องต้นชี้ให้เห็นนิ่วในถุงน้ำดีแต่เมื่อแพทย์แกนตับลึกขึ้นกลับพบก้อนเนื้อร้ายขนาด 2 เซนติเมตร ถึง 2 จุดซึ่งหลังจากตรวจชิ้นเนื้อแล้ว ยืนยันว่าเป็นมะเร็งตับระยะเริ่มต้นที่น่าสนใจคือทั้ง 3 ผู้ป่วยนี้ ไม่ได้รู้ตัวว่าตัวเองมีโรคประจำตัวที่เป็นจุดเริ่มต้นของมะเร็งนี้เลย แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ ดร.อูจงเฉียนระบุชัดเจนว่าทั้งหมดมีประวัติเป็นโรคตับอักเสบชนิดบีแบบเรื้อรังแต่ไม่เคยเข้ารับการรักษาอย่างต่อเนื่องบางราย ยังพัฒนากลายเป็นตับแข็งอีกด้วยนี่คือสิ่งที่แพทย์เตือนว่ามักถูกมองข้าม ที่น่าแปลกใจคือหนึ่งในผู้ป่วยยังเป็นโรคตับแข็งรวมกับมะเร็งตับอีกด้วย แล้วไวรัสตับอักเสบชนิดบีเกี่ยวข้องกับมะเร็งตับอย่างไร นี่คือสิ่งที่หลายคนอาจไม่เข้าใจไวรัสตับอักเสบชนิดบี HBV ไม่ได้ทำลายตับโดยตรงแต่เป็นระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายที่จะโจมตีเซลล์ตับที่ติดเชื้อส่งผลให้เกิดการอักเสบสะสมเรื่อยๆนี่คือเหตุผลที่หลายคนไม่รู้ตัวว่าตับของตัวเองกำลังเสื่อมสภาพงานวิจัยจากวารสารเนเจอร์ชี้ให้เห็นว่ามากกว่าครึ่งหนึ่งของผู้ป่วยมะเร็งตับทั่วโลกมีเชื้อ HBV สะสมในร่างกายมาอย่างยาวนาน ที่น่าสนใจคือข้อมูลจาก Healthline เผยว่าผู้ที่ติดเชื้อ HBV แบบเรื้อรังและไม่ได้รับการรักษามีความเสี่ยงเป็นมะเร็งตับสูงกว่าคนทั่วไปถึง 25% นี่คือตัวเลขที่น่ากลัวแต่คุณคิดว่าเราควรทำอย่างไรเพื่อลดความเสี่ยงนี้บางทีการฉีดวัคซีนอาจไม่ใช่คำตอบเดียว คำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ ดร.อูจงเฉียนย้ำอย่างชัดเจนว่าทุกคนควรฉีดวัคซีนป้องกัน HBV และสำหรับผู้ที่ติดเชื้อแล้ว ต้องรับประทานยาต้านไวรัสอย่างเคร่งครัด พร้อมตรวจสุขภาพประจำปีรวมถึงอัลตราซาวด์คัดกรองมะเร็งตับแต่ที่น่าตั้งคำถามคือ ถ้าวัคซีนป้องกันได้ 100% แล้วทำไมยังมีผู้ป่วยจำนวนมากที่ติดเชื้อ HBV อยู่ คุณคิดว่าเราควรเริ่มจากตรงไหนก่อนวัคซีน หรือการตรวจสุขภาพสม่ำเสมอ เขียนความคิดเห็นของคุณได้เลย